นี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินแล้วครับฮะ โอ้ยแค่นี้สบายสบาย นะครับ ระบบ safety อย่างดีครับไม่ต้องกลัวนี่ครับนี่เราเดินมาแล้วครับตรงกระจก
ไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกกลัว
นะ
น่ากลัวมาก
นี่ครับ นี่ครับ ด้วยสวัสดีครับ
อ๋อจะไปไกลมาก
สวัสดี
Hey monkey what is this?
นี่
Is it
จะไปไหน <laughs> ผมไป ลุยครับผม Let's go <laughs> มาเที่ยวเรามันต้องเมื่อยครับผม มันถึงจะม่วนครับ ไปครับ ลุยครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้เขาอยู่ที่วัดเขาตะแบกนะครับ นี่เบื้องบรรยากาศเลยครับผม เห็นว่า อันนี้คือหม่องลานจอดรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเที่ยวเบื้องว่าวัดเขาตะแบกมีอย่างแน่เนาะครับเนาะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างสกายวอล์กกันครับผมไปเข้าไปกันเลยครับผม ไปกันเลย let's go เดี๋ยวเราเดินเข้ามานะครับ ทางเข้านะครับ เราก็จะมา บูชานะครับ ไปผูกโบกันที่สกายวอล์กกันนะครับ นี่ เส้นละ30 บาทนะครับ ถ้าเป็น6เส้นก็180นะครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นกันครับผมไปกันเลย
ไปคนไปทาง
อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ก็จะมีประตูซุ้มหัวใจ แล้วก็ต้นซากุระบ่ ขนาด นี่ครับ นี่เราได้โบมาแล้ว <laughs> สีขาวกับสีแดงเอ้ยสีขาวกับสีชมพูนะครับไป เราไปผูกโบกัน นี่ครับ นี่ครับนี่คือประตูโบนะครับ <laughs> นี่ครับนี่คือสะพานนะครับ สะพานที่เพิ่นผูกโบบ่ โอ้นะครับ เนี่ยครับ สุดลูกหูลูกตาไปฮอดผู้ไอตีนเขาหุ่นนะครับนะ นะครับ เห็นไหมครับ มันโสภา <laughs> ไปครับพ่อไปเบิ่งกันครับผมไปเที่ยวกันต่อ ติดตามกันครับผม ไปครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปสกายวอล์กเห็นไหมครับข้างเทิง เป็นสะพานตู้กระจกนะครับ ตอนนี้เขาผ่านสะพานผูกโบนะครับนี่ ไปย่างไปเบิ้งนี่ มันจะหลังเอาก้างแขน นะครับ ส่วนโบนี่เขาจะผูกย่องเทิงผุนนะครับนี่เห็นปะ นี่ย่างไปแล้วครับย่างไปแล้ว เดี๋ยวจะพาเบิ้งวิวของเทิงสะพาน เอาเข้าพา <laughs> FC เบิ้งวิวเนี่ย เพียข้างนอกเพีย นะครับนะนี่เหรอ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ ไปครับลุยกันต่อ ไปครับผม อากาศดีนะครับ ฝนเพิ่งตกแล้วเนี่ย ฝนเพิ่งหายตก ตกเซาแล้ว เห็นไหม ลืมบอกไปว่า อันนี้วัดเขาตะแบกชลบุรีนะครับผมไปเฮายัง เดี๋ยวก็จะขึ้นภูเขากันนะครับ ไปกันต่อเลย เป้าหมายเขาคือว่าเขาต้องเอาโบนี่ไปปลูกอยู่ข้างเทิงให้ได้นะครับเนาะไป ตามมา น้อยไปแต่ตรงนี้นะครับ นี่ ทางไปสะพานกระจก ไปกันเลย สุดยอดเลย บรรยากาศ ไปกันต่อครับผม นี่ครับอันนี้คือ การเดินทางขึ้นเขานะครับ เห็นปะ นี่ เขาจะไปสะพานกระจกนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยววะ นักท่องเที่ยว ท่านมีหลายนะครับ
มันเสาร์อยู่
เสาร์ละ10 โมง นะครับผม
เอา อากาศดีแห้งแบบฝนตกเศร้าใหม่ๆเย็นสบายดี
ก็มี คนมาผูกโบนะครับเต็มไปเบิดเนี่ย
ห้าง
นี่ครับแล้วแต่จะผูกครับ เพิ่นไม่ได้ห้ามว่าห้ามผูกนะครับเนาะ นี่ เขาก็ผูกได้เลย เดี๋ยวเราย่างกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ทางลาดสั้นมากนะครับ
สูงมากตอนนี้คือสูงระดับ
ตอนนี้อยู่แบบว่าระดับสูงๆเลยนะครับผม จนต้องถอดแมสนะครับ หายใจว่าท่านครับผมต้องถอดแมสย่างครับผม
ต้องไปไลฟ์สด
สูงมากครับผม ไปกันต่อครับผมไป ลุยครับผม Let's go <laughs> นี่ครับทางขึ้นนะครับ เขียวขจีสดชื่นมาก แล้วก็
ถึงแล้วเราถึงแล้วเป้าหมายไม่นาวามีลิงด้วย
เหนื่อยมากครับผม ไป
พ่อลิงมันจะกัดแม่ไหมอ่ะ
มีลิงพร้อม
ลิงมันจะกัดแม่ไหมอ่ะ
เอา นี่คือช็อตเด็ดเลย นี่ครับ มีลิงด้วยสวัสดีครับ
อ๋อจะไปไกลมาก
สวัสดี
Hey monkey what is this
นี่
Is it
จะไปไหน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นางมาถึงสะพานกระจกแล้วลูก เรากำลังจะเดินทางนะครับ
มาถึงแล้วครับผม
โอ้โห
วันนี้เลยเป็นที่พักนะครับผมมีห้องน้ำพร้อมนะครับฮะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ อันนี้ เป็นบันไดที่เขาจะขึ้นไปไหว้พระนะครับผม นี่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปไหว้พระของเทิงครับผมปะ ขึ้นด้วยกันเห็นไหมครับมีนักท่องเที่ยวขึ้นอยู่เขาก็ขึ้นนำนะครับ บันไดเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากี่ขั้นนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปเลย
9 3 7 2 7 2 2 3 3 3 6
มาเที่ยวเรามันต้องเมื่อยครับผม
3 9
มันถึงจะม่วนครับ
4 2
ไปครับ
3 4
ลุยครับผม
4 5
ไปครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังย่างนะครับ มองบันไดเมื่อกี้นี่แหละครับผม ย่างต่อครับ
ทำไมมันชันจังเลย
อีกน้อยเดียวนะครับ อีกน้อยเดียวก็จะฮอดละ ไปครับนิดเดียว สู้เขา กว่าจะถึงนี่แห้งสั้นนะครับ ขาแบบ ไกลแล้วครับผม ไป
ไม่ไหวแล้ว
ไกลแล้วครับ นี่ครับ
โอ้ย มาดูนี่ ชันไหม
สูงครับคุณ สูงไหมครับ สูงเขาครับผม ตรงนี้เป็นที่ไหว้พระนะครับ
ใช่เราก็จะไปจุดธูปกัน
ถึงแล้วครับผม
เราก็ไปดูรอบๆก่อนมีหมานอนด้วยค่ะ หนึ่งตัว
เป็นโบสถ์นะครับ
นี่เรามาดูดิ ดูข้างล่างดิ
แล้วก็เขาจะไปพ่อ สะพานไปกระจกนะครับเห็นไหม
สะพานนี้ดูสูงมาก สูงระดับน้ำทะเล
นี่ครับ
180 กิโลเมตร
สะพานทางไปกระจก
อันนี้สะพานทางไปกระจก
นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมติดตามกันครับ ต่อไปก็เป็นทางลงนะครับ นี่ เมื่อกี้เขาขึ้นมาแล้วนะครับ เขาก็ลงต่อเลย นะครับ
เต็มแม่เลยพี่นามา
กับบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับผม สุดยอดครับ มื้อนี้
ไม่มีน้ำขายด้วย
สุดยอดอีหลี
แม่ไม่ได้เอาน้ำมาลูก
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับเด้อวัดเขาตะแบก
ไม่มีเลยครับผม
จังหวัดชลบุรีนะครับผม
แต่ว่ามันสนุกมากเลยเราได้ปีนเขา ดูดิทางลง
ม่วนดีครับผม
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูสะพานกระจก
ขึ้นเขาพร้อมลงเขาพร้อม
สะพานกระจกเยอะมาก
การท่องเที่ยวมันต้องจังซี่ครับผม
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
โอเคครับติดตามมันไปครับผม
มีแต่แนวสวยๆ ค่ะช่วยรัก
มาแล้วครับโอ้โหตอนนี้เหงื่อออก
ขยะ เหงื่อเต็ม
ตอนนี้กำลังถึงทางลงนะครับผม ทางลงไปไอ้สะพานกระจกนะครับ เป้าหมายของเราคือว่าเราจะไปผูกโบนะครับ
ไปผูกโบกันนะคะ
อยู่ที่ สะพานกระจกนะครับผม
โบที่เราซื้อมาคือโบนี้ที่เราต้องไปผูกโบกันเขาจะผูก
ข้างล่างครับผม
โบกันแบบนี้
เดี๋ยวติดตามกันครับผม
ของแม่นิดมีโบขาวกับโบสีชมพู
ตอนนี้เมื่อยอยู่ครับ ไปต่อครับผมไป มาแล้วครับ เข้ามาถึงแล้วนะครับหมองสะพานนะครับผม นี่40 บาทนะครับ บัตรกระจก40 บาท เสียค่าบัตรที่ไหนครับพี่ ด้านนู้น ตรงนู้นใช่ไหมครับโอเคเราไปเสียค่าผ่านกระจกก่อน
เห็นไหมคะ
นะครับ ไปฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหม
สวยไหม
โอเค
โอ้ยร้อน ไม่ไหวร้อน
เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินตรงสกายวอล์กเห็นไหมครับตรงคนเยอะๆนู่น
พ่อเขามาตรงนี้ได้ปะ
ข้างหน้านู่น นะครับโอเค
พามาดูน่นสกายวอล์กเห็นไหมลูก
ไป
สะพานกระจก
เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อนนะครับ ครับผมเรียบร้อยครับซื้อบัตรแล้วนะครับนี่2บัตรบัตรละ40 บาทนะครับผม กำลังจะเข้าไปที่สกายวอล์กนะครับผม ไปเบิ่งกันครับผมไปดูกันเลย มันโซฟานะครับ
บอยไม่ต้องใส่เงินพ่อบอย
กับเบิ่งวิวข้างนอกเห็นปะ
มันต้องใส่รองเท้านี่ด้วย เนี่ย ใส่รองเท้าด้วยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องใส่รองเท้านะครับนี่เห็นปะ เพราะว่าเวลาไปเหยียบกระจกจะได้ว่ามีห้อยนะครับนี่รองเท้าฟรีนะครับผม เดี๋ยวเราใส่รองเท้าก่อนนะครับ นี่
ใส่ในรองเท้าเลย
นี่ รองเท้านะครับต้องใส่ นี่ครับผมไปเดี๋ยวติดตามนะครับผม กับบรรยากาศชิวๆนะครับผมขอบคุณครับ นี่ครับถึงแล้วสะพานกระจกเห็นไหม นี่ครับ
โอ๊ยไม่กล้าเดินอ่ะ
เป็นกระจกนะ แล้วก็เดินไปนะครับ เราต้องเดินก้าวแรกครับผม
ไม่
นะครับ ก้าวต่อไปนะมาครับผม เดินมาแล้ว
แม่ไม่กล้าไปอ่ะบอย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินแล้วครับนะ
บอยดูดิ
โอ้ยแค่นี้สบายสบาย นะครับ ระบบ safety อย่างดีครับไม่ต้องกลัวนี่ครับนี่เราเดินมาแล้วครับตรงกระจก
โอ้ไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกกลัว น่ากลัวมาก
นี่ครับ นี่ครับ สะพานกระจกนะครับวัดเขาตะแบกเห็นไหมครับ นะ
พี่นาวาดูสิมัน
วันนี้เป็นบรรยากาศดีนะครับฝนไม่ตกครับผมเนี่ย
สูงมากเลยนะลูกแม่ไม่กล้าเดินแม่กลัว
เดี๋ยวจะมีคนนอนอยู่นะครับ เดี๋ยว
เรากลัว
นักท่องเที่ยวเห็นไหมครับ เพิ่นกับบ่ย่านเพิ่นก็นอนพักกันนอนพักกันอย่างอยู่นะครับ
ฮะ อะไรนะลูก
นะครับ บรรยากาศชิวๆเห็นไหมครับ
ย่านแม่ย่าน ดูดิขาสั่นปกปักแล้ว
ตรงกระจกเขาก็อยู่นี่เขาเหยียบกระจกอยู่
มันสูงมากเลยไม่ไหวแล้ว
บรรยากาศชิวๆนะครับผม วัดเขาตะแบกนะครับ ขอบคุณครับผม โอเคครับถึงเวลาที่เขาต้องผูกผ้าแล้วครับบนสะพานนะครับนี่คือเป้าหมายของเราผมถึงเป้าหมายแล้วนะครับผมไปผูก โบกัน ครับ สำเร็จแล้วครับผม เรียบร้อยครับการผูกโบครับผมโอเคครับผมกลับกันครับผม เรามากินไอติมกะทิกันครับ
รับกี่โคนครับ
ขายไงครับผม
โคนละ 20 บาทเลยครับ
ครับเอา20 บาทครับผม
ครับ
มา
อืม
กะทิ
ของเราสั่งเท่าไหร่
ของหวานเย็นชื่นใจนะครับ400ขั้นไอศกรีมกะทิสดนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
บาทครับ
20 บาทนะครับนะ
ครับ
แป๊บหนึ่งครับผม
ครับ
มาครับ ลงแล้วครับ กับไอติมครับผม ตอนนี้เข้ากำลังลงนะครับผม กับไอศครีมแก้เมื่อยครับผมนี่บ่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ วัดเขาตะแบกนะครับก็อยู่จังหวัดชลบุรีครับผมแนะนำนะครับเด้อมาเที่ยวกันครับผมกับ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ขอสวัสดีครับผม มันโซภาสวัสดีครับพิว